างหลกจับเป็นที่ของเจ้าของเลยคนไหนมีแรงทำได้เท่าไรคนนั้นก็ทำได้มากเนาะมีที่มีทางมากจ้ะสมัยก่อน ทำเป็นที่ของเจ้าของ คนไหนทำได้มากก็ได้มากเนาะพี่น้องคนไหนขยันก็มีที่หลายเนาะมีคนละร้อยไร่ก็มีเด้แต่ก่อน สงสารคนแต่ก่อนเนาะจ้ะเนาะ คนแต่ก่อนสมัยปู่ย่าตายายรุ่นพ่อ หนึ่งเนาะออกไปเอาลื้อออกครึ่งหนึ่งเหลือไว้แค่นี้เองจ้ะ เนี่ย พ่อยกไว้ให้เนาะ เวลามานาก็มานั่งจ้ะ ทุกวันนี้เครื่องทุนแรงมีอะไรที่สบายทุกอย่างเลยทุกวันนี้ไม่ลำบากเท่าแต่ก่อนดอกพี่น้อง จ้ะปกติมันจะเป็นกระท่อมใหญ่ๆนะพี่น้องตรงนี้นะ ปลูกกล้วยไว้ก็ฟังซะ ถางป่าถางหลกทำที่เอาเองเลย ที่ทางไม่ต้องซื้อเลยจ้ะ ไม่ต้องซื้อต้องหาเลยสมัยก่อนเนาะ ทำเอาเองหมดเลย ทำเอาใครเอามัน ถางป่าถางหลกทำที่ เดินมาเล่นนาจ้ะพี่น้องตอนค่ำเนาะทำงานเสร็จแล้ว จิบพายเขาเสร็จแล้วจ้าพี่น้องหนึ่งเนาะออกไปเอาลื้อออกครึ่งหนึ่งเหลือไว้แค่นี้เองจ้ะ เนี่ย พ่อยกไว้ให้เนาะ เวลามานาก็มานั่งจ้ะขุดสระของใครของมัน นี่ขุดสระของใครของมัน แล้วก็ปลูก เวลาหนาปลูกผักก็มาปลูกตรงนี้เด้พี่น้อง ทำเอาใครเอามัน พ่อทำไว้ พี่น้อง คน ไม่มีเครื่องทุ่นแรงสมัยก่อนไม่มีเครื่องทุ่นแรง ลำบากไม่คือสมัยนี้ทำงานสบายมีเครื่องทุ่นแรงทุกอย่าง เดินมาเล่นนาจ้ะพี่น้องตอนค่ำเนาะทำงานเสร็จแล้ว จิบพายเขาเสร็จแล้วจ้าพี่น้องกินข้าวอยู่นี่เลยจ้ะมานั่งกินข้าวอยู่กับเถียงนานี่ นั่งกินข้าวอยู่นาเวลามานามาทำนานี่จ้ะ นู่นถางหลกจับเป็นที่ของเจ้าของเลยคนไหนมีแรงทำได้เท่าไรคนนั้นก็ทำได้มากเนาะมีที่มีทางมากจ้ะ สมัยก่อน ทำธรรมชาติล้วนๆเลยจ้ะ ธรรมชาติล้วนๆเลยใช้มือสองมือทำเอาใครเอามัน แม่ปู่ย่าตายายเนาะ ลำบาก ลำบากจ้ะกว่าจะได้ทำอะไรได้แต่ละอย่างมันไม่มีเครื่องทุ่นแรงมันเป็น สงสารคนแต่ก่อนเนาะจ้ะเนาะ คนแต่ก่อนสมัยปู่ย่าตายายรุ่นพ่อ แม่ คนแต่ ถ่ายคลิปให้พี่น้องดูดาจ้ะ มาเล่นนาเดินมาเล่นนา สองตีนนี่แหละสองมือสองเท้านี่แหละพี่น้อง สองมือสองเท้า ทำมาหากินเนาะจ้ะเนาะ ทำเอาใครเอามัน หางโลกจับเป็นที่ของเจ้าของเลยคนไหนมีแรงทำได้เท่าไรคนนั้นก็ทำได้มากเนาะมีที่มีทางมากจ้ะ สมัยก่อน ทำกินข้าวอยู่นี่แหละจ้ะมานั่งกินข้าวอยู่กับเถียงนานี่ นั่งกินข้าวอยู่นาเวลามานามาทำนานะจ้ะ นู่น พ่อทำไว้ พี่น้อง หนึ่งเนาะออกไปเอาลื้อออกครึ่งหนึ่งเหลือไว้แค่นี้เองจ้ะ เนี่ย พ่อยกไว้ให้เนาะ เวลามานาก็มานั่ง สงสารคนแต่ก่อนเนาะจ้ะเนาะ คนแต่ก่อนสมัยปู่ย่าตายายรุ่นพ่อ แม่ ปลูกกล้วยไว้ก็ฟังซะ ดูดานี่ต้นนี้ยังนี่น้อยอยู่เลยพี่น้อง ต้นมะขามนี่ยังนี่น้อยอยู่เลยเดี๋ยวนี้ต้นใหญ่หมดแล้วนี่ ต้นใหญ่จริงพี่น้อง สงสารคนแต่ก่อนเนาะจ้ะเนาะ คนแต่ก่อนสมัยปู่ย่าตายายรุ่นพ่อ ละจากคุดสะของใครของมัน นี่คุดสะของใครของมัน แล้วก็ปลูก เวลาหนาปลูกผักก็มาปลูกตรงนี้เด้พี่น้องพี่น้อง ลำบากมากเลยเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานเนาะกว่าจะใหญ่แต่คนแต่ก่อนลำบาก เดินมาเล่นนาจ้ะมาดูธรรมชาติ มาดูธรรมชาติกันนา สองตีนนี่แหละสองมือสองเท้านี่แหละพี่น้อง สองมือสองเท้า ทำมาหากินเนาะจ้ะเนาะ100 ไร่ 200 ไร่กะ แต่ก่อนเนาะพี่น้อง ไม่ต้องซื้อเลยเด้ พี่น้อง ลำบากมากเลยเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานเนาะกว่าจะใหญ่แต่ คนแต่ เดินมาเล่นนาจ้ะพี่น้องตอนค่ำเนาะทำงานเสร็จแล้ว จิบพายเขาเสร็จแล้วจ้าพี่น้องก่อนลำบากนี่ต้นอันนี้ต้นมะขามจ้ะตอนพ่อยังไม่เสียเนาะตอนพ่อยังไม่เสียเนาะตอนพ่ออยู่ ปลูกกล้วยไว้กับฝั่งจ้ะ เดินมาเล่นนาจ้ะพี่น้องตอนค่ำเนาะทำงานเสร็จแล้ว จิบพายเขาเสร็จแล้วจ้าพี่น้อง ถ่ายคลิปให้พี่น้องดูได้จ้ะ มาเล่นนาเดินมาเล่นนา เอาเองเลย ที่ทางไม่ต้องซื้อเลยจ้ะ ไม่ต้องซื้อต้องหาเลยสมัยก่อนเนาะ ทำเอาเองหมดเลย เอาเองเลย ที่ทางไม่ต้องซื้อเลยจ้ะ ไม่ต้องซื้อต้องหาเลยสมัยก่อนเนาะ ทำเอาเองหมดเลย กินข้าวอยู่นี่เลยจ้ะมานั่งกินข้าวอยู่กับเถียงนานี่ นั่งกินข้าวอยู่นาเวลามานามาทำนานี่จ้ะ นู่นผักมันงามเนาะน้ำไม่อดไม่อยากเลยพี่น้อง น้ำหลายแต่ว่าปีนี้มันเล็กเป็นที่ของเจ้าของ คนไหนทำได้มากก็ได้มากเนาะพี่น้องคนไหนขยันก็มีที่หลายเนาะมีคนละร้อยไร่ก็มีเด้แต่ก่อน นี่ตรงนู้นปลูกกล้วยไว้จ้ะ ปลูกกล้วยไว้ก็ฟังพระ หุงข้าวหุงน้ำกินอยู่นาเนาะอาบน้ำอาบท่าอยู่นี่แล้วก็นอนอยู่นี่ นี่กระท่อมพ่อปลูกไว้ให้นี่พ่อยกไว้ให้นี่มันเอาออกครึ่งหนึ่งนะพี่น้อง ลำบากมากเลยเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานเนาะกว่าจะใหญ่แต่แล้งเนาะ ปีนี้มันแล้งมันก็มีน้ำไม่มากเท่าไหร่ มันมีแต่เลยสระเนาะก็นามันก็ไม่ค่อยมีน้ำ เป็นที่ของเจ้าของ คนไหนทำได้มากก็ได้มากเนาะพี่น้องคนไหนขยันก็มีที่หลายเนาะมีคนละร้อยไร่ก็มีเด้แต่ก่อน ปลูกเลาะนี่ ปลูกแถวนี่ เวลาหนาหนาวน่ะ เวลาหนาหนาวมาปลูก หนาหนาวคนสมัยก่อน สมัยก่อนไม่ได้ซื้อที่ซื้อทางได้จับที่เอาเองเลยจ้ะพี่น้อง จับเอาเองเลยทำ ถางป่าทำเอาเองเลย ที่ทางไม่ต้องซื้อเลยจ้ะ ไม่ต้องซื้อต้องหาเลยสมัยก่อนเนาะ ทำเอาเองหมดเลย จ้ะปกติมันจะเป็นกระท่อมใหญ่ๆนะพี่น้องตรงนี้นะธรรมชาติล้วนๆเลยจ้ะ ธรรมชาติล้วนๆเลยใช้มือสองมือจ้ะปกติมันจะเป็นกระท่อมใหญ่ๆนะพี่น้องตรงนี้นะเดินออกมาเล่นนา ออกมาเล่นนามาดูธรรมชาติลมเย็นๆจะมานั่งเล่นกับเถียงนาอยู่กับท่อมนาจ้ะ คนแต่ก่อนลำบาก เดินมาเล่นนาจ้ะมาดูธรรมชาติ มาดูธรรมชาติกันนา ปลูกกล้วยไว้กับฝั่งสระ แต่คน ไม่มีเครื่องทุ่นแรงสมัยก่อนไม่มีเครื่องทุ่นแรง ลำบากไม่คือสมัยนี้ทำงานสบายมีเครื่องทุ่นแรงทุกอย่างปลูกเลาะนี่ ปลูกแถวนี่ เวลาหนาหนาวน่ะ เวลาหนาหนาวมาปลูก หน้าหนาวนู่นที่ฉันอยู่ตรงนู้นอันนี้แบ่งกันแล้วจะเป็นของพี่ของน้องทุกคนแหละแต่ว่าแบ่งกันแล้ว แบ่งกันแล้วคนละหลอกละหลอกก็ขุดซะ ตรงนู้นปลูกกล้วยไว้